ติดแบบนี้นะครับเห็นเงินนะครับ เอฟ ซี เดี๋ยวเราเดินไปดูชักแถวสองแถวตรงข้างหน้าเห็นว่ามีตอนขับรถมาเห็น มีต้นหนึ่งทะลุทะลวงมากเลยพี่
ไปต้นนู้น
มันคือต้นไหนนะ
ต้นที่สาม
ต้นที่สาม
<laughs> หลังจากเลี้ยวเข้ามาริมถนน
เอ้า ครับคุณนก ต้นที่สามรออยู่นะครับ เพราะเลี้ยวรถมาเด่นกว่าเพื่อนเลยนะฮะต้นนั้นนะครับเดี๋ยวเราดูกัน มันเด่นขนาดไหนเชียว
รับแขกรับแขก
โอ้ยพี่นี่ขนาดไม่ใช่ต้นที่สามยังขนาดนี้พี่ฮะ
อ๋อ
เอาไงเนี่ย หมูกระทะต้องเข้าแล้ว
<laughs>
<laughs>
ยิ่งกว่าหมูกระทะก็ได้
ยิ่งกว่าหมูกระทะนะ
อืม
อ้าว ไปหาต้นที่สามก่อน ต้นรับแขกของเราเลยเลี้ยวมาจ้าเอ๋ก่อนเพื่อนเลย
ใช่ปะวะ เออต้นที่สามสองสาม ประมาณนั้น
โอ้โห ไหนอะตรงไหน ต้นนี้เหรอ
ใช
โอ้โหเอา
่
เอฟ ซี ดูเอาเอง อ่ะ
สองต้นนี้ดกทุกปีเลย
เหรอ
อ่าปีที่แล้วก็ดก
ให้คุณพี่ยืนระหว่างช่องกลางหน่อย
พี่ก็ไม่รู้ว่าสาเหตุอะไรมันมันดก <laughs> ดูแลเท่าๆกัน
โอ้โหเป็นไงเนี่ย เอาครับ ก็เป็นหน้าเป็นตาให้ชุมพรท่าแซะอยู่นะครับ
<laughs>
<laughs> แปลงของพี่พิ้วใช่ไหม
มันก็มีบ้างมีบ้างพิงพิงพิง
พี่พริ้ง เออผมก็จะชวนไปพิ้วเลย
<laughs> อย่าพลิ้วแรงนะ
<laughs> นะครับ เดี๋ยว <laughs> นี่ครับ ชุมพรก็มีทุเรียนสวยแบบนี้นะครับอยู่ที่ท่าแซะนะครับ
นี่
โอ้โห โอ้โหพี่มันข้างบนไปถึงนู่นน่ะ จิ้งจกต้องเข้าแล้ว
<laughs>
โอ้โห เอา จะตราดหรือจะจันระยองก็ ดูเอาเองนะครับ อันนี้ชุมพรนะครับ แต่ว่าสูตรปรับปรุงดินก็เหมือนกันกินแคลแม็ก โอ้โห
ใช่กินแคลแม็ก
ไม่ผิดหวัง
ใช่
พี่พิงค์บอกขาดกระสอบนะคะ เดี๋ยว insert
<laughs>
เราจะเอามาสอบเดี๋ยวจะว่าขายของเกินไปพี่ว่า <laughs> แล้วพี่พี่ดูต้นมันขยายดิ โอ้โห
โตจนต้นปลีเลยใช่ไหม
โอ้ย
โน่นโน่นดูปลีเลยน้อง
กินจนต้นแตก <laughs>
<laughs> กินจนตัวแตกเลย
เหรอ พี่ใส่ไปเยอะไหมเอา
ไม่เยอะเลยค่ะ ครั้งนี้ก็ประมาณประมาณสาม
เอาพี่ขยับมาตรงนี้
สามกิโล
เอาเรียกว่าฤดูนี้ใส่ไปเท่าไหร่แล้ว
อ่า ก็ต้นถ้าต้นถ้าคู่ที่โตหน่อยก็ประมาณสามถ้าคู่เล็กก็สองประมาณนั้น คือเอาให้รอบอะค่ะ
ครั้งหรือกิโล
ต่อครั้ง
แล้ว ถ้าต้นใหญ่เนี่ยสามครั้งต้นเล็กสองครั้ง
อ่า อ๋อ ครั้งละสามกิโล
ขอฝากถึงพี่วันลบหน่อย
<laughs>
โอ้โหอันนี้คือเราใส่กินแคลแมกไปครั้งละสามกิโล
ค่ะ ถ้าเนี่ยถ้าคู่คู่ที่ใหญ่อะนะก็ประมาณสามกิโล
ครับ และใส่ไปแค่สองครั้ง
อืม ก่อนที่จะออกดอกช่วงช่วงตั้งแต่ทำใบทำอะไรก็ใส่ประมาณสองครั้ง
ทำไปก็คือช่วงนู้นเลยนะไปสิงหาย้อนไปนู้นเลยนะ
ค่ะก็สอง
จนมาถึง
สองสามครั้งอ่ะ
กุมภาเนี่ย
อ่าเพราะว่าพี่จะเว้นประมาณสองเดือน สองเดือนใส่ครั้งอ่ะเฉลี่ยแล้วนะ
เฉลี่ยแล้วก็คือประมาณ
อ่า
หกเจ็ด กิโล
ใช่ต่อปี
ที่เพิ่งใส่ไป
อ่าใช่
อืมอันนี้ก็คือเรียกว่าได้สูตรอยู่
ค่ะ
เราจะไปใส่ทีช่วงที่เป็นลูกแล้วเนาะ
ใส่เยอะเพราะราคาไม่แพงด้วย
โอ้
<laughs> แล้ว
ที่สำคัญมันใหญ่มาก
แล้วกระสอบมันมันมันน่าใช้อ่ะนะ
เออกระสอบสวยน่าใช้ด้วย
อ่ากระสอบสวยน่าใช้
มันดีตรงนี้เองกระสอบสวยเนี่ย
อ่า <laughs> คุณภาพก็ดี
คุณภาพก็ดีผมเห็นมีคราบขาวๆอยู่เลยแสดงว่าเพิ่งหว่านไปช่วงไหนพี่
อืม ใช่เพิ่งใส่ ประมาณสามวันที่แล้วค่ะ
สามวันที่แล้ว
ค่ะ
แล้วก็ตีน้ำไปแล้วตอนนี้
อ่าแล้วก็ตีน้ำ
ขายเกลี้ยงเลย แต่โซนนู้นผมเห็นยังมีขาวๆอยู่
ค่ะ
เป็นไงพี่ ใครที่ยังไม่เคยใช้กินแคแม็กพี่ว่าจะต้องแนะนำไหมเพราะเราก็ถูกแนะนำมา
ค่ะก็ คือถ้าถ้าใครยังไม่เคยใช้นะก็ก็อยากให้ลองดู
อืม
ค่ะเพราะว่าพี่ก็เพื่อนๆในตำบลหินแก้วเนี่ยค่ะเขามีทุเรียนเยอะ
ครับ
อ่าเขาเป็นระดับ เป็นร้อยไร่อ่าอ่าเขาก็ปลูกทุเรียนมาก่อนพี่เขาบอกว่าใช้ดี
ปรมาจารย์กันเลยเออตรงนั้นน่ะ อืม
<coughs> เราก็เออเราก็อยากจะใช้อยากให้ใบดำเหมือนของเขาก็เลยไปซื้อมาใช้
อ๋อ ใช้แล้วเหมือนเขาไหมตอนนี้เรา
อ่า ก็เหมือนแต่เขาต้นโตของเขาอ่าทุเรียนเป็นยี่สิบปีอ่าใช่
แต่เขาอ๋อ ทุเรียนเขาแก่กว่าเรา อืม
ของเราก็น่ารักกว่าแหละ
น่ารักกว่า
ของเขาสวยกว่า
<laughs> ของเรายังอยู่ในช่วงน่ารัก
อ่าอยู่น่ารัก
แสดงว่าปีนี้ ผงปุ๋ยอะไรพี่ก็ใส่เหมือนเดิมแต่สิ่งที่เพิ่มมาคือ
ค่ะเหมือนเดิม กินแคลแม็ก
กินแคลแม็กตัวเดียว
ใช่ใช่
แล้วดอกแบบนี้พี่ว่าพอใจไหมพี่
พอใจแล้ว
ถ้าไม่พอใจผมไม่รู้จะว่ายังไงแล้วนะ
<laughs> สงสารต้นแล้วเนี่ย
ไม่รู้จะให้ออกตรงไหนดอก <laughs> แต่แปลกตรงที่พี่ก็ไม่สะสมอาหารไม่ฉีดทางใบ
ไม่ไม่ไม่ได้ใช้เลยไม่ได้ฉีดทางใบ
เอาแล้วพี่น้อง
อืมอืม
ใครดูก็อย่าไปเลียนแบบพี่เขานะ
<laughs>
<laughs> ไม่รับประกันว่าจะเป็นเหมือนพี่เขาหรือเปล่าถูกไหม
ก็ใช่ พี่ยังงงเลยสะสมอาหารมันคืออะไรวะ
What this
อ่าวัดดีแต่ว่า พี่ว่าพยายามทำให้ต้นต้นใบสมบูรณ์ไม่เป็นโรคแค่นั้นแหละ อืม
ของพี่เนี่ยจะเหมือนแปลงที่ทองผาภูมิที่ผมไปถ่าย
อืม
ก็ไม่ทำสาร
อืม
ถามว่าสะสมอาหารไหมเขาฉีดอะมิโนไปสองครั้ง
อ
อะมิโนืคุณนกนั่นแหละ
ม
แล้วก็ดอกทะลักเหมือนพี่เลย
อืม
จนเขาตกใจ
อืม
สารก็ไม่ใช่แต่ต้นเขาประมาณแปดปี
อ๋อแปดปีก็โต
เขาก็เป็นที่ฮือฮาในทองผาภูมิ
กำลังกำลังกำลังให้ผลผลิตนะนะ
ให้ผลผลิต โอ้ปีนี้เขากะหลายล้านเพราะเขาสามร้อยต้น
อืม อืม
แต่ของพี่นี่ก็คือเรียกว่าเริ่มเอาจริงจังปีนี้แล้วกันเอาลูก
ค่ะ
นะเราก็หวัง
ใช่
ว่าไซส์นี้สักยี่สิบลูก ต่อต้นได้แน่ๆอยู่ที่พี่ว่าต้องแต่งเหนื่อยแหละ
อืม
เพราะดอกเยอะ
ให้มันหลุดเองธรรมชาติ <laughs>
ให้มันหลุดเอง เออแล้วจะปัดดอกไหมหรือไม่ปัด
ก็ปรึกษาอยู่นะปรึกษาเพื่อนๆที่เขามีสวนทุเรียน
ครับ
อ่าบางคนก็บอกปัดบางคนก็ไม่ปัด
อ่า
อ่าพี่ก็เลยยัง
ถ้าปัดกับไม่ปัดเนี่ยมันออกลูกสวยเหมือนกันเราก็อยู่เฉยๆดีกว่า
อืม อืมใช่อยู่เฉยๆดีกว่า
เนอะเอาเวลากินหมูกระทะดีกว่า
อืมใช่ <laughs>
<laughs> อ่ะวันนี้เราก็ต้องขอบคุณพี่พริ้งนะครับ สำหรับการแบ่งปันข้อมูลการใช้กรีนแคลแมก ในสวนทุเรียนนะครับ เพิ่งเป็นการใส่ปีแรก
ค่ะปีแรก
ใส่อ่าเรียกว่าฤดูแรกแล้วกัน
อ่าเดี๋ยวดูแรก
ฤดูแรกก็เห็นผลแตกต่างคือโหดอกเยอะมาก นะครับแต่เราคงไม่เดินไปทั้งร้อยกว่าโคก
ค่ะ <laughs>
เอาแค่นี้พอ นะครับใครที่ยังสงสัยการใช้กรีนแคลแมกก็มาป้วนเปี้ยนแถวท่าแซะได้
ได้ค่ะหินแก้วค่ะหินแก้ว
หินแก้วแถวหินแก้วนะครับวันนี้ขอบคุณพี่พิงค์มากครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง Kaset Solution และเกษตรติดเทอร์โบด้วยนะคะ ฝากด้วยค่ะ ด้วยค่ะ